Honda CRV ปี สองพันสิบเอ็ด เข้าใหม่เข้าใหม่ สามแสนสองหมื่น บาท นะครับ สามแสนสองหมื่น บาท มาดูกันได้ ปี สิบเอ็ด minor change นะ เป็นไงสวยไหม ปี สิบเอ็ด minor change นะครับ มาดูกันได้ สวยๆ เดิมๆ แม็กเดิมหมด นะครับ ยางดีอยู่ ยางสวยอยู่ เอส ยู วี มีเยอะเลยเนี่ย อันนี้ก็ยังอยู่เนี่ย สามแสนกว่าบาท วิท แวน ห้าประตู สองแสนสอง คันนี้ก่อนไม่ได้เชน ปีศูนย์แปด สองแสนแปด นะ ยังอยู่ ยังอยู่ มาดูกันได้ รถ เอส ยู วี เราเยอะ นะจ๊ะ